มื้อนี้มุ่นก็มา หาเห็ดอีกได้มื้อนี้ บ่ฮู้สิมีบ่แต่ว่าได้ยินแต่ เพิ่นเว้าเนาะว่าอั่นเห็ดปวกออกว่าซั้น ก็เลยสิมาซอกเห็ดปวกเห็ดโคน บ้านมนเอิ้นว่าเห็ดปวก อันเห็ดเนี่ยอันนี้นี่ แล้วแต่บุญวาสนาเด้ ว่าสิเห็นบ่สิพ้อบ่ ถ้าบุญวาสนามีก็สิคงสิพ้อเนาะหมู่ใหญ่ๆเนาะ อัน ป่าป่าหน่อไม้ไร่เด้นี่ อันฮอดหน้า หน้ายามหน่อไม้ไร่นี่ก็สิมาเอาหน่อไม้ไร่อยู่นี่ล่ะ กู พอเฮ็ดละบ่ เนี่ย พอให้บ่ พอเฮ็ดบ่น้อ นี่อันสารนำเลยนี่ ไปใส่ก็ไปนำได้นี่ สารนำนี่ มาเป็นหมู่ <laughs> พอ เฮ็ดให้จักหมู่แด่ถอนพอได้อั่น แกงกินแลงนี่นะ มุนเข้าไปเลยบ่ ซอกแต่อยู่นำบ่อนแปลนหลายมันสิบ่เห็นเนาะ หมุนไปนำป่านำดงนี่แหละซอกป่าเข้าป่าหาเห็ด คันแม่นหาหน่อไม้นี่สิง่ายอยู่เดะนี่ <laughs> มาฮอดสิมาสับเอาสับเอาโลดเดะคันหน่อไม้นี่แต่เห็ดนี่ติหายาก หือไปจั่งใดนี่คือรกแท้ ลอดถ้ำไปนี่แล้วเนาะ พาพี่น้องมาผจญภัยแล้วบัดนี้ หมุนป่า <laughs> ไปได้บ่บาดนี้ <laughs> อืมโตหยัง ไปทางใด ฟ้าลมเบิ่งมันหัก บ่ได้หลายต้นหักปีกายปีก่อน อืม เข้าป่าหาเห็ดคือบ่เห็นเห็ดน้อ ไปหาแต่นำอันบ่อนอันสวนยางมันแปลนโพดมันบ่ออกมั้งหมุนเข้าป่าบ่อนหกอีกก่อน อืมหัว หัวติดกับสวนยางเพิ่น กระโปะยางนี่มาทิ่มหยังคอลอแคแลอยู่นำอัน เนาะนี่แหม สงสัยเพิ่นลักเอาขี้ยางบ่เนาะ หึ เพิ่นลักเอาขี้ยางแล้วเพิ่นเอามาทิ่มบ่เนาะ ก็ดีๆอยู่ได้ดีบ่ได้แตกได้หยังดี ลักเอา ลักเอาออกมาจกเอาขี้ยางแล้วทิ่มไว้นี่มั้งกระโปะ เพราะว่าติดกับสวนยาง เห็นสองสามโปะเลยดิ คันอันยามหน่อไม้ไร่นี่โอ้ซ้ำสิเอา มีแต่ป่าหน่อไม้ไร่อยู่นำมัน แต่ว่าเห็ดนี่ติอึด อืม ยุง ยุงก็ได้ ยุงก็มาตอมมือข้อย เพราะว่า มือข้างอันจับโทรศัพท์นี่บ่ได้ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือแล้วมันกดบ่ได้เนาะ ยุงก็เลยมาตอม หาเห็ดปวกนี่ยากกว่าหาเห็ดเพาะอีกเนาะ นี่คือผลงาน <laughs> เห็ด เห็ด เห็ดหมวย เห็ดหมวย เพิ่น เพิ่นได้เห็ดปวกเห็ดโคนตัวเอง ได้กินเห็ดหมวย ดอกก็จะประมาณนี้เนาะ นี่เราก็สิเอาไปเตรียมล้างแกงกินบัดนี้ เอาไปล้างกันเลย ก็จะมืดเด้เนาะ มืดเด้ เราก็เอามาอั่น ลง ลงใส่น้ำเกลือ แช่ใส่น้ำเกลือก่อนจั่งค่อยล้าง จั่งค่อยอั่นออกดี ใส่ชามน้อยมันอั่น มันบ่ท่วมน้ำเกลือ คือน้ำเกลือบ่ท่วม เอาลงแช่ใส่อั่นชามใหญ่ แช่ใส่ชามใหญ่เอา อันคันสิเทแห้งสะพัดย้านมันมุ่น เก็บลงเทื่อละดอกละดอก ค่อยค่อยเฮ็ด <laughs> มันสิมุ่นก่อน มุ่นก่อนได้กิน ค่อยค่อยเก็บลงเทื่อละดอกละดอก <laughs> เทโลดบ่ อือฮึ นานแล้วโพดเนาะ เทโลดซะ โอ้ย น้ำบ่ท่วม น้ำบ่ท่วมไปเอาน้ำมาเติมก่อน แกงเห็ดเราก็สุกแล้ว มาเด้อมากินแกงเห็ดนำกันบัดนี้ มาแซ่บๆนำกันเด้อ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แต่ว่าบ่กินให้เบิ่งเด้ <laughs> บ่ได้แต่งหน้าเนาะ หน้าคนนี่เด้บ่แม่นหน้าเห็ด <laughs> อยากอายออกกล้องเนาะ <laughs> ก็เลยบ่กินให้เบิ่ง เอาแต่อันถ้วยแกงเห็ดนี่แหละมาให้เบิ่งซื่อๆ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หัวสิงไคให้ได้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา รับชม บ๊ายบาย ไปกินก่อน